หลับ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  จ้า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 อ่ะจ้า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 อ่ะจ้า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 เฮ้ยน่ารักที่สุดก็ตอนหลับนี่แหละเอ้ยหลับไปเลยหลับไปเลยจ้าจ้าจ้าแน่จริงตื่นสิแน่จริงตื่นสิแน่จริงตื่นสิ จ้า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  จะแจ้งกันอย่างนี้จ้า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 แน่จริงตื่นสิแน่จริงตื่นสิ โอ้ หลับยังยิ้มนะมีความสุขเสียงดังมาได้กับว่าตื่นเพราะตอนหลับถอดหู จ้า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 เกาพุงเกาพุง อาบน้ำจะได้ก็ไปเล่นสกปรกครับพี่น้อง น่ารักแต่ย่ามนอนนี่แหละ เอาผู้ใดฝากจุบจมูกครับอาจุบ อาจุบ จุบอาจุบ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 จมูก อันแน่จริงก็ตื่นสิวะแน่จริงก็ตื่นมาเด้แน่จริงก็ตื่นมากลัวกันอื่นสิตื่นสิตื่นสิจ้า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  จ้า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  กูเกาพุงเกาพุง เพิ่นได้รับแล้วเพิ่นบ่ตื่นเนาะ อืม ทานอนคืออีสาครับ นอนหมองเดียวรับอีสาเลยครับพี่น้อง จ้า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  ตื่นสิแน่จริงตื่นสิแน่จริงตื่นสิตื่นมากวนสิ เวลามันหลับนี่ปุ๊กเลยกับบ่ตื่นครับบ่ยอมเด่นบ่ยอมยังผมก็เลยกล้า อันนี้จริงตื่นสิแน่จริงตื่นสิเห็นปะตีตามาได้กับบ่ตื่นแล้วเอ้ยขวาย จ้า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  จ้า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 ช่วงชาร์จแบตหรือจังซี่ล่ะ เขาว่าโจรขึ้นบ้าน ว่าโจรขึ้นบ้าน ช่วยพ่อด้วยครัวช่วยพ่อด้วยครัว ช่วยช่วยพ่อด้วย ครัว เพิ่งบ่ได้ได้ทิมเลย แมน โอ้เดี๋ยวกวนมึงหลด
สายที่อีหลีเอ้า
ว่าอุ้ย นอนต่ออืม อ่ะหงายท้องจับนอนท่าไหนเอานอนท่านั้นเนี่ยอ่ะให้ตื่นละตื่นแล้วบ่สนคือเก่า สะดุ้งก็ซื้ออืมรับต่ออืม จนโลก จ้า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  จ้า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  น่ารักที่สุดกับตอนนอนแหละครับพี่น้องมาตัวนี้ สะดุ้งแห้งนะฝันดีฝันดี แน่จริงตื่นสิแน่จริงเล่นสิแน่จริงตื่นสิแน่จริงเล่นสิแน่จริงตื่นสิ ว่า ว่า มึงทานอนมันครับ ฟิวมึงทานอนมันฟิวนอนปั่นคนโหลด ฟิว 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 ฟิว
สะดุ้งสะดุ้ง
หลังๆเริ่มรำคาญแล้วนะแบงค์ แต่ก็ไม่เป็นไรนอนต่อดีกว่า
เข่า เข่า เข่าเลย
ไปละรับละ